อันนี้ผมกลัวแตก
องค์นี้เห็นเขาบอกมาว่า
อืม
เออ
กลัวแตก
เห็นเขาบอกมาว่ามันเป็นที่เออมันมีอะไร
อ๋อมีราคา
เท่าไหร่อ่ะแกเอาเท่าไหร่องค์เนี้ย
เห็นเขาบอกมา ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่เขาบอกมาว่า
เขาบอกว่ามีราคา
เออเห็นเขาบอกมาว่าเออเขาบอก
ให้ผมคุยกับแกได้ไหม
เขาบอกมันหายาก
ให้ผมคุยกับแกได้ไหมองค์เนี้ย
พี่เอาอะไรอ่ะพี่พี่จะให้อะไรคือพี่
มันต้องแกะต้องคุยแล้วต้องแกะแล้วมันถึงจะจบ
ดูก่อนได้
พอดี
ผมซื้อแพงให้ได้แต่ว่าต้องให้ผมแกะ
ได้
แล้ว
แกะอยู่แล้ว
มันต้องจบราคาแล้วมันถึงแกะได้เอาไหมล่ะ
ว่ากันเลย
โอ้โหพี่ ถ้ามันแตกทำไงให้คุยกับพี่เลยเหรอ
อ๋อเขาแนะนำเขาแนะนำให้มามาให้มาให้พี่ดูอ่ะเขาบอกพี่สายตรงอันนี้พอดีหนูให้
ใช่ เออเขาแนะนำว่าให้พี่ดูด้วย
ให้คุยกับพี่จบได้เลยใช่ไหม
น้องน้องชายดูแล้ว
ได้
จบได้เลยค่ะ
เห็นองค์นี้แล้วพอดี
เขาบอกว่าถ้าเออ
ไอ้ย่าเลยนี่ไอ้ไอ้
น้องน้องน้าหนูเขาบอกให้มาว่าพี่เปิ้ลนะดีไม่ไม่กดไม่หลอก
เออให้มาหาเลยมาดูองค์มามาดูองค์นี้เลย
ผมกลัวผมกลัวองค์นี้ทำไงจะปัดได้วะ
เขาบอกว่าถ้าแท้องค์
ถ้ามันถ้ามันปลอมเจ๊งเลย
อ่าเขาบอกองค์นี้มีราคาเขาบอกมาอยู่
ไม่ถ้ามันปลอมผมเจ๊งเลยแต่ว่า
อันนี้ผมเลยบอกให้พี่แกะได้แกะดูได้
แกมันแตกเสียดิพี่ ผมอยากคุยสภาพนี้เลยอ่าใครจะคุยราคากับผมได้
ว่าไปเลย
เขาคุยได้
เขาไม่ตีอะสิเขาไม่ตีแล้วผม
เขาไม่ตี
ก็คือ
ไม่กล้าเปิด
เขาบอกมาเป็นหลัก
ก็เราไม่เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้ไง
เพราะเพราะว่าผมอะต้องวัดดวงด้วยองค์เนี้ย ถ้าแก่ถ้ามันแตกอะพี่อะ
อืม มันเสียหายไปเลยนะ
เสียสิ
มันจะแตกเหรอคะมันแตกง่าย
เสีย ถ้าเขาเปิดมานี่เอาแล้วผม ผมเอ่อ พิจารณาไม่แกะก็ได้ อยากให้
เราไม่เราไม่รู้ไง
ขอให้พี่เปิดมา
เราไม่รู้
ถ้าผมเปิดไปอ่ะผมก็กลัวมัน ไม่จบ นึกออกไหมพี่
เราไม่รู้อะเราไม่รู้จะไป ยังไงเหมือนกัน
โอ้โหเราทำไงจะปัดได้
มันมองไม่เห็นใช่ไหม ไอ้พลาสติกมันขุ่น
เอาเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ไม่แพงแล้ว เอาองค์ไหนที่พี่เอาไว้คุยทีหลังองค์นี้กับองค์ไหนอีก เอาออกมาจะได้ อย่างน้อยได้ซื้อพี่หน่อย อันนั้นไม่จบ
ไม่มีมันก็มีอันเนี้ยเดียวที่เขา
อันเดียวนะ
ที่หวัง
ที่เขาที่หวังที่เขาไว้เออ
อ่าอ่าโอเคเข้าใจ
ใช่ไหม
อืม
องค์อื่นเราดูไม่เราไม่รู้แล้ว
อืม เราก็ดูไปเป็นทั้งหมดแหละ
อันนี้ สองหมื่น อันนี้ขอสามหมื่นได้ไหมที่เหลือตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยองค์นี้
ไหวไหม
นะ เดี๋ยวมาคุยองค์นี้องค์หลักๆ เดี๋ยวผมต้องปัดอันนั้นน่ะ
ตัดเออ
อันนี้ไม่รวมแล้วก็คืออันอันนี้เอาชุดนี้ก่อน
เออพี่จะดูไงเนี่ย
เดี๋ยวผมหาวิธีกันไงขอให้จบวันนี้เราจะได้เคลียร์อันนี้ออกมา
จะจบแล้ว นะ
อะ
เนาะ
นะ
อันนี้ขอสามหมื่นก่อนอย่างน้อยพี่ได้ตังค์แล้ว โอเคไหม
ดูเขา ถ้าพี่บอกโอเคเออ
พี่ว่าสมราคาว่าโอเคเขาโอถ้าพี่ว่า
อ่าโอเคเอาอันนี้ ตรงนี้ นะ
จ้างมาปัดก็ผิด
ไม่เดี๋ยวพี่หาวิธีก่อนคนอื่นทำไม่ได้เลยพี่เสียว ตรงนี้พี่เสียวมากเลย
พี่
อันนี้พี่ได้เงินสามหมื่นแล้วนะ ทีนี้อยู่ที่องค์นี้อ่ะ
อ๋อพี่เคยเสียไปองค์นั้นไงที่แสนป่าแล้วแกะเขาแตกอะ
แตกซี่ให้คนอื่นแกะแล้วเขาทำแตกเขาไม่รับผิดชอบอ่ะ
อืม
แตกไปองค์นะพี่แสนกว่าบาท
แสนกว่าผมเหลือเงิน สองหมื่นกว่าบาท
เราซื้อแล้วเหรอหรือตกลงกับเขาแล้ว
แล้ว ไม่พระผมเองไปให้เขาแกะ
อ๋อ
แล้วองค์เนี้ยอ่าผมบอกพี่ก็เลยเลยก็ได้ ผมดูดีแล้ว องค์เนี้ยในความเป็นจริงไม่ควรแกะ
อืม
แต่ว่าผมอยากจะขอดู รายละเอียดหมายความว่าความสมบูรณ์ในสภาพเนี้ย แล้วก็จะคุยราคากับพี่ว่าจะจบเท่าไหร่แล้วพี่พี่บอกว่าพี่ตัดสินใจได้ใช่ไหม
ได้
คืออ่ะอันนี้ หลังตะแกรงหลวงปู่เฮียงวัดป่าองค์นี้เป็นเป็นเป็นประเภทว่า ทารักอย่างเดียว ทารักอย่างเดียว สภาพนี้ณเวลานี้หลักแสน เนี่ยถ้าผมดูแล้วหนึ่งแท้สองก็คือผมจะดูรอยปีอ่า ดูรอยดูความสมบูรณ์ของพระ พระองค์นี้ไม่มีปิดทองนะ ทารักอย่างเดียว ราคาขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ เดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาไอ้น้ำยาเช็ดกระจก
อื
มาเช็ด
ม
มีลุ้น
เอ๊ะเสียดาย พี่ตัดสินใจได้แน่นะ จริงๆอ่ะถ้าเราสามารถปัดให้
แล้วมันจะใสขึ้นเหรอ
ให้ใสได้อ่ะมันก็จะดี คือองค์นี้นะคนซื้อต้องเสี่ยงแล้วล่ะ
แล้วพวกนี้เขาปัดยังไงถึงจะใส
เขาใช้ตัวปัดตัวปัดปื๊ด
เลี่ยม อ๋อไอ้ตัวขัดที่จะขัดขอบเหรียญน่ะเหรอ
ไม่องค์เนี้ยคนซื้อต้องเสี่ยงแล้ว เพราะว่าถ้าเราแกะเองเนี่ยโอกาสพังเยอะมาก เพราะเรามองไม่เห็นขอบนี่นิดเดียวที่ที่เหมือนกับว่าพระมีรอยแตกอยู่แล้วแต่ยังถูกรัดอยู่
อืม
พอเราแกะออกสามารถแยกออกจากกันได้เลยแล้วเสียราคาเยอะมาก มีรอยปีเยอะนะองค์นี้ ปีที่มือ คือบริเวณมือจะมีรอยปีแต่ว่ารักยังคลุมอยู่ แล้วก็เข่า เอาให้แท้ก่อนดีกว่า เอาไงดีเนาะ พี่เขาอะยินดีให้ผมแกะนะ เจ้าของเขายินดีให้ผมแกะ แต่ผมอะความคิดผมอะ ถ้าแกะออกมาแล้ว ทำให้ มีรอยมีอะไรเนี่ยพระองค์นี้จะเสียราคา ถ้าผมซื้อไปก็ทำให้ผมขายยากด้วย ผมเลยไม่อยากแกะ แต่พี่เข้าใจไหมว่าถ้าไม่แกะเราก็เสี่ยง คนซื้อก็เสี่ยง คนซื้อก็เสี่ยง หมายความว่าเราตอนนี้ผม เลือกที่จะเสี่ยงลองเสนอราคาให้พี่ผมอยากเก็บไว้แบบนี้
หลังสวย
แสนห้าได้ไหมพี่
เงียบ
อ้าวคิด แสนห้าเดี๋ยวผมผมไม่แกะองค์นี้ ผมรับผิดชอบเอง
ได้แค่นั้นเองเหรอ
ผมให้พี่เขาแสนห้าแบบไม่ต้องแกะ
อยากได้มากกว่านี้
พี่ตัดสินใจ
แท้ไหม
ผมรับผิดชอบเองไม่ต้องห่วง
ได้แค่นั้นเองเหรอ
ตรงนี้บางด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ขนาดแกนบางนิดเดียวพระพี่ยังไม่ไม่นี่เลย พี่ยังถามผมว่าแท้หรือเปล่าผมให้แสนห้า ปลอมผมก็ต้องเอาอยู่แล้วองค์นี้ถ้าผมจ่ายตังค์ไปแล้ว แกยังถามผมว่าแท้หรือเปล่า แล้วให้ใจเสีย ผมรับผิดชอบเองพี่
มันต้องแท้สิพี่เราถึงเก้าวัด
ดีกว่าแกะพี่
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ผมไม่แกะถ้าแกะเสียแน่
เชื่อผม
ถ้าแกะขอบร่อยเสียราคา ผมไม่แกะผมยอมซื้อแบบนี้เลย แสนห้าบวกสามหมื่นก็เป็นแสนแปด
ได้มากกว่านี้แบบนี้
แบ่งกันพี่ชั่วโมงนี้ขายยาก แต่เราซื้อเพราะความชอบ
มีคนเนาะแนะนำให้มาหา
ก็พยายามซื้อผมพยายามซื้ออยู่
มาหาพี่เลยนะเนี่ย
ถ้าถ้าได้องค์ที่ถูกใจ
เขาบอกพี่สายตรงเลย
เออ
เมื่อก่อนเคยซื้อ
เขาบอกพี่สายตรง
เขาบอก
เคยซื้อน่ะกบพาไปซื้อก็แสนกว่าเหมือนกันแบบเนี้ยแต่องค์นั้นพลาสติกแตก
อันนี้ให้มา
ใช่เรียบเก่าอย่างนี้เลยสีเดียวเลยครับ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
เขาบอกพี่สายตรงเลย
อืม
น่าพี่นะมันขึ้นอยู่กับความสวยด้วยต้องปิดทองสวยๆมือชัดๆองค์ประกอบเยอะ ก็ก็ตามสภาพอะพี่ ของพี่คือถ้าส่องลงไปเราจะเห็นรอยตรงมือ รอยตรงมือแผลใหญ่เลยนะ แล้วก็รอยนี้ผ่านี้เลยนะ เห็นไหมพี่ คือถ้าแกะมาพี่จะเห็นชัดเลยแต่ผมบอกเลยผมไม่อยากแกะ ถ้าแกะมันไม่เป็นผลดีกับพี่
ได้หน่อยนะ
พี่ขยับอ้าวผมให้พี่ขยับแล้วกัน
เออขยับเลย
ตอนนี้พี่ก็จะขอขยับ อยู่ที่ความอยากของเราแล้วล่ะตอนนี้
อืม
อ่ะพี่เอาเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไอ้นี่ไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่นะ
อย่าไปแกะเลยพี่จริงๆพี่อย่าแกะนะ ตอนนี้ขอบนี้ก็ขาวหมดแล้วนี่ขอบเพราะเขาโดนกด
อ๋อ
ถ้าแกะมาแตกผมก็ เจ๊งเลยอ่ะ จะเรียกว่าเจ๊งเลยผมก็ ก็ขาดทุนพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าแบบมีรอยแตกนะปกติเขาต้องไปเอ็กด้วยนะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรผมรับผิดชอบเอง
อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ลองเสนอดิว่าถ้าได้ก็
ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่
พี่ขยับได้แต่อย่าขยับเยอะพี่
อืมอย่าอยากขยับเยอะ
ไม่เยอะเลย
<laughs> อยากขยับเยอะเลย
เออรักบางๆเองนะเนี่ย
พอบอกขยับได้คิดเยอะเลย
ขยับได้ขยับได้อ่ะจะได้จบอ่ะ
อยากขยับเยอะ
พี่ขำเลยพอบอก
อ่าพี่ขยับได้
พอบอกขยับได้คิดเยอะเลยนี่
อ่า
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะได้ต่อพี่มั่ง
พี่ตัดสินใจได้พี่ก็ลองดูก็ลองเสนอไว้ก่อน
เออลองเสนอ
อืม
อ่า
พี่เขาไหวเท่าไหร่แล้วค่อยว่ากัน
ใช่
อืม
นั่งอยู่เงี้ยมันก็
ใช่เดี๋ยว
อึกอึกอักอักกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เพิ่มครับ
เออ
เดี๋ยวได้แค่สามหมื่น
เออ
เออ
เอาขยับได้ครับพี่
อืมลองเสนอดู
พี่เขาก็อยากได้ราคาสูงสุดของเขาแหละ
ใช่แล้วว่าเนาะ
แต่เราก็ให้โอกาสพี่เขาขยับอยู่แล้ว ณเวลานี้คนซื้อก็อยากได้คนขายก็อยากขาย
อืม
เกี่ยงกันที่ราคาไม่เยอะหรอกตอนนี้ เอาพี่ว่ามา ไม่อยากจับแรงเดี๋ยวแตก เอาให้คำหนึ่ง
หืม
ให้คำหนึ่งเอาเท่าไหร่
คำใหญ่เลยนะผม
ไม่กล้าบอกอีก
เอาบอกมาเดี๋ยวขอต่อแล้วกันพี่
เออ คำใหญ่
พูดเลยพี่
เออ
คำใหญ่เลยนะ
บอกเลยตัดใจบอก
อืม
เออบอกเลยครับ
ถ้าเออ
เอาที่ตั้งใจไว้เลยครับ
คำใหญ่เลยอ่ะ
อืมเอาที่ตั้งใจเลยพี่
อืม
ไหวไม่ไหวจะได้รู้ไม่ได้มานั่งอ้อนกันอยู่จะครึ่งวันแล้ว
เออ จะได้ไปทำอย่างอื่น
จะได้ไปปีนเขาบางทรายแล้วเนาะกบ
บอกรวมไปเลยขอสักแค่ยี่สิบห้าเลยป่ะ
ลงจากนั้นด้วยยี่สิบห้าโอ้
เออผมบอกแล้วคำใหญ่เลยผมอ่ะ
หนูจะบอกสักสามด้วยซ้ำ
โอ้โหนั่นไปไหน
พี่พี่ก็ยังหัว
หนูจะบอกสักสามด้วยซ้ำ
โอ้โห
เออ
ใจผมอาจจะรวมสองแสนแล้วเนี่ยพี่เขาไปยี่สิบห้า
แล้วค่อยต่อ
เออผมก็วางเต็มพอดีกำลังสวย
อืม ครึ่งทาง ผมให้พี่ยี่สิบสาม รวม
โอเค
นะ
แบ่งพี่
เท่ากับองค์นี้สองแสน เนี่ย
นะ
เท่ากับองค์นี้สองแสนนะ
ขายพี่
ไม่ได้ขายได้ราคานี้ง่ายๆนะ ชั่วโมงนี้เนาะกบ
ใช่ถ้าปิดทองเราโอ้โหสบายเลย
เท่ากับ เท่ากับองค์นี้สองแสนผม
ถ้าปิดทองราคาดีกว่านี้เหรอ
ผมรับได้
โอ้ยดีกว่านี้เยอะครับ
คะพี่
มีไหมล่ะพี่มีไหม
มันคนละครึ่งเลยอ่ะ
มันเนื้อเดียวกันไหมพี่
ได้ห่างกว่านี้เยอะ
มีไหม
มันเป็นมันเหมือนกันป่ะเนื้อเดียวกันป่ะ
เลยผมบอกเลยถ้าปิดทอง
เนื้อเดียวกันแต่ว่าปิดทองพามจะสวยกว่านี้ไง
ทุกอย่างแต่มันมีทองไง
อ๋อรุ่นคือถ้ารุ่นปิดทองจะดีกว่านี้หรือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน
พี่จะเรียกพี่จะเรียกรุ่นปิดทอง รุ่นเดียวกันแต่ว่าถ้าพระปิดทองอ่ะ
อืม
ทำให้ดูสวยขึ้นคนก็เลย นิยมแบบปิดทองเช่าหาในราคาที่แพงกว่า
อืม
มันแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบบางคนก็กลัวทองใหม่
ใช่ใช่
เอาแบบปิดลักแล้วการซื้อได้ถูกด้วยแบบผมอย่างเงี้ย แบบลักทาลักอย่างเดียวเราไม่ต้องไปกังวลว่าปิดทองใหม่ปิดทองเก่า
อืม
แล้วราคาก็ ย่อมเยาลงมากว่า
ยังไงเขาหาดูใหม่
นะพี่ลองหาดูอีกทีนะ
นะ
โอเคสรุปองค์นี้จบที่ สองแสน รวมกับ ชุดนั้นเป็นทั้งหมดสองแสนสาม ผมโอนให้นะพี่นะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะครับ